สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หนึ่ง คอสตูมต่างแดนมาแล้วจ้า แม่หนึ่งแม่ฮัก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ นี่ ใครได้รับชมรับฟัง รับชมรับฟัง EP ที่แล้วหรือเปล่าเอ่ย เรื่องชุด ถูกใจพ่อพ่อแม่แม่คะชุดสวยไหมคะ ใครถูกใจขอ mini heart ให้แม่หนึ่งในอยเด้อจ้า ปิ้ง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 นี่ แต่ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เข้ามารับชมแล้วกดไลค์กดติดตามให้แม่หนึ่งอุ้ยตอนนี้แม่หนึ่งคนติดตาม600เกือบ600คนแล้วค่ะดีใจมากๆขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น ตกใจ อุ้ยทำไมคนขึ้นเร็วมาก คนติดตามขึ้นเร็วมากดีใจมากๆค่ะ ขอบพระคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆพ่อพ่อแม่แม่ FC ลูกสาว แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ขอบพระคุณจริง ๆจ้าขอบคุณจากใจจริง ๆจ้าเอาละค่ะ เรามาเข้าประเด็นกันก่อนมันตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมากๆไอ้เรื่องชุดนั้นนะเนาะชุดเราผ่านไปแล้วเพราะเป็นสองชุดสองชุดแรกที่แม่หนึ่งสั่งตัดให้ลูกสาวนะเนาะแต่ว่าแม่หนึ่งก็มีอีกอย่างอื่นด้วยนะจ๊ะแม่หนึ่งก็ไม่ใช่แค่ support เรื่องชุดนะจ๊ะแม่หนึ่งก็จะ support เรื่องมาลัยด้วย นี่ก็จะเห็นผ่านๆตาหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนเนาะว่าเวลามีมาลัยจะมีชื่อแม่หนึ่งแม่หนึ่งฤทัยหรือไม่ก็แม่แม่ฮักเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีชื่อบางทีก็จะเปลี่ยนเป็นอีกชื่อหนึ่งของแม่หนึ่งบางทีเป็นชื่อเล่นของแม่แม่ฝนอะไรอย่างเงี้ยแม่มันจะเปลี่ยนบ่อย ตอนนั้นยังไม่ยังตอนนั้นจะเปลี่ยนบ่อย เพราะว่ายังไม่ลงตัวว่าจะเอาชื่ออะไร แต่ตอนนี้ก็โอเคละน่าจะลงตัวแล้วณปัจจุบันนี้ จะมีแต่แบบว่า เป็นแม่หนึ่งฤทัยหรือว่าแม่หนึ่งบ้านฮักต่างแดนอะไรเงี้ย เพราะว่าจะมีแบบตอนนี้เดี๋ยวก่อนจ้ะแม่หนึ่งทำบ้านฮักต่างแดนแล้วนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามให้แม่หนึ่งด้วยนะจ้าเพจบ้านฮักต่างแดน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะ คนติดตามเยอะมาก11คนค่ะ <laughs> เยอะจริงๆค่ะ11คน บ้านฮักหลังเล็กๆเพิ่งเปิดใหม่นะครับเพิ่งเปิดได้ยังไม่ถึงน่าจะยังไม่ถึงเดือนเนาะยังไม่ถึงเดือนจ้ะเราไปต่อพูดไปเรื่อยแม่หนึ่งก็ได้ <laughs> แล้วจากที่ชุดนั้นไป แต่แม่หนึ่งก็รออยู่นะ ชุดก่อนที่ก่อนชุดสีม่วงสีขาวน้ำเงินเนี่ย มันมีก่อนหน้านั้นที่แม่หนึ่งสั่งตัดไปที่แม่หนึ่งให้ ศิลปินในวงเป็นคนติดต่อเรื่องชุดเรื่องอะไรให้ สั่งชุดให้อันนั้นแหละจ้ะที่แม่หนึ่งเคยพูดไปเมื่อ EP แรกหรือ EP ที่2นี่ค่ะ นี่แหละจ้ะถ้าแม่หนึ่งจำไม่ผิดเนาะทีนี้มันก็ยังไม่ได้ คิวยังไม่ได้อะไรก็แม่หนึ่งก็ติดต่อถามไปตลอดนะถึงคิวแม่หนึ่งหรือยังชุดได้เมื่อไหร่วันไหน เพิ่นก็บอกว่ายังไม่ถึงคิวไม่ถึงอะไรจน มาจนจะปิดวงเพิ่นบอกได้แน่นอนครับได้แน่นอนแม่หนึ่งได้แน่นอนชุดตัดเสร็จแน่นอนพอติดต่อไปก็ ยังไม่ได้อีก พอยังไม่ได้ แม่หนึ่งก็ดูคลิปดูไปดูมาแล้วลูกสาวโพสไปโพสมาอ้าวลูกสาวโพสมา เป็นชุด ในเห็นในเฟซมันเป็น เฟซไอ้กลุ่มพวกเสื้อผ้าแฟชั่น เป็นชุดราตรีชุดเดฟชุดอะไรอย่างเงี้ย พอทีนี้แม่หนึ่งก็เลยทักไปหาลูกสาว แม่จะให้เป็นในรางวัลหนูนะลูกว่ะวันปิดวง แม่ให้หนู2ชุด เดี๋ยวแม่ส่งชุดไปให้ดูแล้วหนูเลือกเอาแม่สั่งให้หนู2ชุด หนูก็ส่งหาอะไรไป หารูปแบบไปมันจะเป็นชุด สั้นชุดอะไรอย่างเงี้ยชุด มัน เขาเรียกชุดอะไรนะ งงชุดเดฟ อะไรประมาณนี้หรือเปล่า ชุดราตรีสั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ส่งไปให้ลูกประมาณ8ชุดให้ลูกเลือกดูว่าหนูจะเอาชุดหนูชอบชุดแบบไหนอะไรยังไง ให้ลูกเลือกมา2ชุดเดี๋ยวแม่หนึ่งสั่งให้ แล้วก็ส่งสัดส่วนส่งอะไรมาไซส์ว่าหนูเอาไซส์อะไรอะไรอะไรมา อย่างเงี้ย ลูกก็โอเคเลือก2ชุดมา แม่หนึ่งก็จัดการ สั่งให้เลยค่ะ มาได้2ชุดนี้มาได้ ช่วง งานมินิคอนเสิร์ต2ชุดนี้ลูกสาวมีชุดหนึ่งลูกสาวใส่บ่อยมาก น่าจะเห็นผ่านๆ FC พ่อๆแม่ๆน่าจะเห็นผ่านๆนะจ๊ะ และอีกชุดหนึ่งที่สั่งมา ควบคู่กันมัน ลูกสาวบอกว่ามันใหญ่เกินไปก็เลยบอกว่า ส่งกลับมาให้ ส่งให้ทางแองจี้หรือใครก็ได้ส่งกลับไปให้บริษัทแล้วเดี๋ยวเขาส่งมาให้ใหม่ ส่งให้ไปที่ร้านใหญ่อะเนาะเพิ่นก็ยังไม่ได้ อะไรแล้วทีนี้ก็เลยก็ตอนนั้นยังเฉยๆอยู่ก่อน แต่ชุดหนึ่งลูกสาวจะใส่ประจำมาก งานมินิคอนเสิร์ต และเรามาดู EP หน้าว่าจะเป็นชุดอะไร แม่หนึ่งไม่ให้รอนานค่ะแม่หนึ่งจัดให้อยู่แล้วว่าจะเป็นชุดอะไร แล้วมันจะให้ดูนะคะ งั้น EP นี้แม่หนึ่งขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนพ่อพ่อแม่แม่แม่ FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หนึ่งเป็นกำลังใจให้แม่หนึ่งเนาะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีร่างกาย ที่มีพลานามัยที่สมบูรณ์นะจ๊ะ และเงินทองไหลมาเทมา รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะจ๊ะ แล้วรอรับชมกัน EP หน้าเนาะ EP นี้ขอสวัสดีค่ะ